เปิดโพสต์พี่สาวเมรีคัมภีร์ ลูกพ่อปูพงษ์สิทธิ์ ซึ้งจนน้องจะร้องไห้ ตุ๊กกี้โผล่คอมเมนต์ด้วย เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกโซเชียลกับเรื่องของเมรีคัมภีร์ ลูกสาวของศิลปินเพื่อชีวิตปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ ที่ได้ออกมาเปิดเผยว่ากำลังตั้งท้องได้ราว 3 เดือนแล้ว ตั้งใจเลี้ยงลูกเองโดยไม่มีพ่อของลูก ล่าสุดมาคัมภีร์พี่สาวของเมรีก็ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นรูปของสองคนพี่น้องในวัยเด็ก พร้อมกับมีข้อความที่พี่สาวเขียนเอาไว้ว่า จะดีจะชั่วยังไง มันก็คลานตามตูดกันมาละวะ ไม่รู้จะด่าจะโกรธมันไปทำไม มันก็มีกันแค่นี้แหละ สู้ๆ หนุนหลังเสมอ โตไปด้วยกัน ทางด้านเมรีก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า อย่าซึ้งดิ จะร้อง พร้อมกับอิโมจิยิ้มทั้งน้ำตา ขณะที่ตุ๊กกี้ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ถูกต้องที่สุด ซึ่งทางมาคัมภีร์ก็ได้ตอบกลับว่า เนอะ หนูจะรออุ้มหลาน ทั้งนี้ค่ะ เมรีก็ได้รีโพสต์ลงใน IG Story พร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้ว่า โตไปด้วยกัน และอีกหนึ่งข้อความคือ ขอบคุณครอบครัวคัมภีร์ของเรา และครอบครัวเบญจสิริของคุณแม่ ที่ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่คนนี้อย่างดี แต่ดูทรงแล้วยายปูน้อยน่าจะห่วงแน่นอน